นมัสการหลวงพ่อ
เจริญพรโยม นี่วัดอาตมาเนี่ยวัดเก่าแก่มีของดีเยอะแยะเดี๋ยวเดี๋ยวโยมโยมมาอยู่มาสิบกว่าปีมีของดีๆเยอะแยะเออทางนู้นโยมไปไหว้มาหรือยัง แล้วด้านนู้นด้านนู้นก็มี แล้วมีพระดีๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเออเดี๋ยวโยมทำบุญไหม นี่ วัวกระบือมี มีตัวเล็กตัวใหญ่มีลูกน้อยสองคนโยมทำบุญไว้กับถ่ายชีวิตสัตว์เนี่ยมันจะได้บุญได้กุศลอ้าวโยมอ้าวไปเสียแล้ว โอ้ยเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เนาะ
คนนั้นเขา เป็นใครอะน่ะ
อ๋อ
พี่ใครอะ
โยมเขามาทำบุญในวัดเราอะแหละ คนแกไปไหนมา มึงเดินยังไงให้หมาเห่า
กูบอกตรงเลยเว้ยกูดูมาแล้วนะเว้ย work สุดละ ไปดูที่อื่น แต่เยี่ยมเสียดาย เฮ้ย เฮ้ย ชัวร์ หนักด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า หนัก อะไร อะไรนักหนาวะ อ่ะ ดูดิยกได้เหรอวะ เฮ้ย หวานหมู แต่ก่อนอื่น อะไรเลยขอหน่อยนะ
พี่จะจริงเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาให้พี่หรือเปล่า
อ้าวของมาบูชากูก็กินได้ โอ้นี่นี่นี่กินให้ดูนี่ ดูนี่ ชื่นใจ
เขาจะไม่ว่าเราเหรอ
มึงกลัวเหรออ่ะมึงกลัวมึงถือ มึงถือมึงถือเลยไอ้โง่เอ้ยไปละ ขอนะ
พี่เนี่ยเอาไปด้วยเหรอ
มาดิ พาเองอะไปกินเหล้า เมา สักเด็ดเลย
พี่ พี่พี่พี่ เอาไปคืนนะพี่
อะไร
คืน
นี่ ได้มาขนาดนี้ให้ไปคืนเนี่ยนะ
พี่เชื่อผมพี่ไม่ไปคืนผมไปคืนเอง
อ้าวไอ้ห่า อะไรของไอ้อ้วนไอ้ไอ้ โอ้ยกว่าจะได้มามันยากลำบากของข้ามึงรู้ไหมของข้ามึงรู้ไหม ไม่เฮ้ย จำไว้นะ
เอาไปคืนนะพี่
อยู่ๆจะให้ไปคืนบ้าหรือเปล่าวะไอ้ห่า กว่าจะได้มา โคตรยากลำบากเลย กลัวโถ
ทำอะไร มึงเอาไปคืนเดี๋ยวนี้นะ งั้นจะลองดีเหรอ
ไม่หรอกเว้ย มา ของกู กูไม่คืน กูไม่คืน นี่เป็นของกู ไม่ กูไม่คืน ของกูนี่มันของกู ไม่รู้หรอก ยาก ยากแค่ไหนวะ ไม่ ไม่มีจริงไม่มีจริง เอา เอา เอาไป ไป หลักทำบุญเยอะโอ้ อ้าว ตู้นี้ไปไหนวะเนี่ย เอ๊ะหลวงตามาเก็บเอ้ยไม่ใช่หน้าที่เขานี่หว่า เอา เอาแล้วสิงานเข้าแล้วสิเนี่ยไม่มีตู้สองตู้ ได้ตู้เดียว เอ้ย ใครวะ โดนขโมยแน่แน่ เออเอา เดี๋ยวต้องไปบอกหลวงพ่อเดี๋ยวตู้หายหาว่าเราขโมยอีกได้ตู้เดียว พ่อดูมั่ง เอาไหนเนี่ย โอ้ตู้ก็หายไปตู้หนึ่งมีสองตู้ อ้าวอยู่นี่นี่เอง อ้าวมีคนด้วยไอ้นี่ไงเจอไอ้คนใจบาปแล้วเนี่ย เนี่ยขโมยตู้แท้ๆเลยเนี่ย ดูมันดูมัน เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเกิดเรื่องแล้วในวัด เดี๋ยวต้องไปตามหลวงพ่อมาดูแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาตู้ไว้นี่ก่อน พ่อหายไปไหน เดี๋ยวไปตามหลวงพ่อก่อน
พ่อ
เจริญพรโยมเป็นไงด้านนู้นเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับก็คนมาไหว้ตามปกติครับ
อืมนี่ปี
แต่อากาศมันร้อนหลวงพ่อ
อืมนะมันก็ตามธรรมชาติเนี่ย แต่วัดเราอะปีนี้ดีมากเลยเพราะญาติโยมมากันเยอะแยะ ดีดีสักทีวัดเรายังเจริญนะโยมอืมเราช่วยดูแลหน่อยก็แล้วกันนะ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่อาตมาก็จะจำวัดแล้วล่ะ
ครับหลวงพ่อ
อืม
เดี๋ยวก็ดูด้านนู้นพอดีลูกศิษย์อีกคนนึงอะนะเขาไปเก็บตู้อยู่เก็บตู้ครับ
ไปไหนอะ เออไอ้บนไปไหนอะ
ไปเก็บตู้ครับไปดูตู้ครับ
โอ้ดูตู้
ตู้บริจาค
อ้าวเฮ้ยใครวิ่งมาน่ะ อ้าวไอ้บนนี่วะ มา
หลวงพ่อเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
โอ้แกมาทีไรมีเรื่องทุกทีเลยนะเนี่ย
เออน่าตามไปพี่ด้วย
โอ้ย
ไปต้องใช้กำลัง
หลวงพ่อจะจำวัดแล้วนะ
ไป นั่นแหละตามผมไปเลยเรื่องใหญ่ด้วย
ไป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 
ไปนิมนต์นิมนต์ไปพี่พี่ไปด้วย
โอ้
โอ้มีเรื่องตลอดเลย
เฮ้ย ไอ้บนเฮ้ยบนอะไรนักหนาวะ
อ้าวมาเร็วเหมือนกันนี่ไง
อะไร
เนี่ยดูสิ
ไม่ต้อง หลวงพ่อรู้หมดแล้ว เออวัยรุ่นสมัยนี้นะเขาวัดไม่แต่เขาทำบุญแต่ไอ้นี่มาขโมยของวัดเว้ย เป็นไง
มันตายไหมหลวงพ่อ
ไม่ถึงตายหรอก หลวงพ่อเขาบิณฑบาตเด็กคนนี้ไว้มันต้องพูด
มันตาย
หลวงพ่อรู้หมดแล้วมันถึงไม่ไม่ถึงตายหรอก
อืมครับ
เป็นไงวัยรุ่นสมัยนี้ เขามาทำบุญทำทานกันแต่มันมาขโมยของวัดไม่รู้จักบาปจากกรรมเลยคนสมัยนี้เนาะ นะท่านนะทำเวรทำกรรมเลย เป็นไง คราวนี้เข็ดหรือยัง
มันไม่ตายเว้ย
อุ้ย
ไม่ถึงตายหรอก
อุ้ย
แต่ก็ทำโทษมัน
อืม
พ่อรู้จักมันไหมเนี่ย
รู้เมื่อเช้านี้มาสองคนมากราบหลวงพ่อด้านนู้น ไม่นึกว่ามันจะขโมยของวัดเนี่ย
อืม
โอ้หน้าตามันก็ดี
ไม่
ขโมยของ
กลัว กลัวแล้ว
มันหลอนแล้วหลวงพ่อ
อุ้ยพี่เป็นไรอ่ะ กลัว
อย่าไปจะหลอนยาเปล่าวะ เฮ้ยไม่อะไร
เฮ้ย เออ
โอ้
พี่
อะไรวะงงมันมองอะไรไม่รู้วะ
คงจะเข็ดคงจะเข็ดอีกนานน่ะ
ใช่ใช่
มันมองนี่มองนู่นอะไรก็ไม่รู้มันหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
แกสองคนดูแลความเรียบร้อยตรงนี้แล้วกัน
อ่า
เดี๋ยวหลวงพ่อจะไปรายงานเจ้าอาวาส
ครับ
หลวงพ่อเขาหลวงพ่อเขามองหลวงพ่อ
หลวงพ่อ หลวงพ่อตู้
เอาพวกแกก็จัดการที่สองคนเนี่ย
เอาไปไหนอะ
เอา เอาไปเราสองคน
โอ้ยพวกนี้ แจ๋วเลย
ไปคนละตู้
อุ้ย
โอ้ยคนเรานี่เนาะไม่กลัวบาปกลัวกรรม
เป็นหมื่น
โอ้ยนี่น่าจะเป็นพันนะเนี่ย
เนอะน้อยกูกูได้เป็นหมื่น
โอ้ เอาแล้วไปไหนกันดี
ของกูเอ้ยไม่ใช่ของวัดไม่ใช่ของกู
ไปไหนกันดี แล้วไปไหนกันดี
ไปเก็บดิ
เอาไปเก็บเอาก็ไปดิ
เอออยู่ที่เดิม
ไปไปไป
เออจะไปถามว่าไปไหน
เอ้ย โอ้โห
เดี๋ยวก็เป็นแบบคนนั้นหรอก
เออคนเรานี่เนาะไม่กลัวเวรกลัวกรรมเลย
เออ เออ